สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ วันนี้พามาดูการพัฒนาและความรู้ใหม่ที่ได้จากการเลี้ยงแคคตัสนะคะของช่องนะคะ ตอนแรกนะคะที่เคยบอกว่าต้นนี้นะคะที่มีน้ำเยอะแยะไปหมดอย่างนี้นะคะ น้ำใหญ่ๆด้วยนะคะ น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็ดูแข็งนะคะ แข็งมากนะคะ กิน เอ่อ ต้นยิมโนยักษ์นะคะ เหตุผลเพราะว่าต้นมันใหญ่นะคะ แต่เท่าที่เลี้ยงมานะคะ ประมาณปีสองปีถึงสามปีเนี้นะคะ ทำให้รู้ว่าเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าที่มันต้นมันใหญ่เพราะ อายุของมันเยอะนะคะ ก็เลย มีหนามที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มีต้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีดอกเยอะเลยเวลาที่มันออกแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไม่น่าเลี้ยงแต่เพราะหนามเต็มไปหมดเลย ตรงไหนก็โดนหนามเจอหนามนะคะ ค่ะ สังเกตได้จากต้นนี้เดิมที่เลี้ยงใหม่ๆนะคะ ต้นนี้มันมีมาอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้หนามเขาก็เล็กค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะคะ แต่พออายุเขาเยอะขึ้นหนามก็เยอะขึ้นนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ได้นั่นเท่าไหร่นะคะ นี่จับนิดเดียวก็นั่นเลยนะคะ ไม่รู้อันนี้หัวเขาเน่าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเอาปูนใสมาใส่นะคะ ปูนสีแดงนะคะ ที่เราใส่ในอาหารนั่นแหละค่ะ มาปูน มาเอามาทาใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เออคุณสมบัติของปูนคือแก้อักเสบนะคะ น่าจะเป็นแผลนะคะ ไม่รู้ว่าตรงกลางนี่ โดนไปเยอะหรือยังนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เอ่อ เป็นต้นที่เดิมที่มาเลี้ยงเนี่ย ต้นนี้เล็กกว่าต้นนี้นะคะ ก็เลย ตอนนั้นยังไม่มีดอก น้ำก็ยังแทบไม่มีนะคะ พอต้นนี้ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยก็เป็นไงคะ โตขึ้น เยอะขึ้น ใหญ่ขึ้นนะคะ มีดอกเยอะขึ้นนะคะ พอต้นนี้ก็ น้ำก็เริ่มใหญ่ขึ้น แสดงว่าถ้าอายุเขา มากขึ้นนะคะ ออกดอกมากขึ้น น้ำก็จะใหญ่ขึ้น แข็งขึ้นนะคะ ต้นก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อีกไม่นานต้นนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนต้นนี้นะคะ แต่ต้นนี้ก็ถึงแม้แต่หน่อแตกหน่อออกมาก็สามารถที่จะออกดอกได้แม้กระทั่งเป็นหน่อเล็กๆเนี่ยดูนี้ได้นะคะ เห็นไหมออกมาเป็นสอง สองดอกเลยในในขั้วเดียวกันนะคะ และสังเกตว่าเวลายิมโนออกดอกนั้นนะคะ ตรงที่ออกดอกเนี่ยคือตรงนี้ของเขานะคะ ที่เป็นจุดจุดจุดอย่างนี้ของเขานะคะ ถ้าเขาต้นเล็กจะเป็นลักษณะแบบจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาที่ดอกออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหลุมลึกแบบนี้นะคะ มีลักษณะมีความลึกนะคะ เว้าลงไปว่าดอกหลุดแล้วนะคะ เวลาที่เขาจะมีดอกเขาก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ เหมือนทุกๆคลิปที่ทำให้ดูนะคะ พอต้นนี้ก็ พอเอ่อ ตุ่มดอกเขาหลุดไปแล้วพอเวลาดอกบานแล้วตุ่มดอกหลุดแล้วนะคะหนามก็จะขึ้นมาแทนที่ถ้าเป็นต้นเล็กหน่อยก็จะมีหนามขึ้นเล็กแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่หน่อยก็หนามก็จะ ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะหนาขึ้นแข็งขึ้นแบบนี้ทำให้เห็นจากสามต้นนี้ค่ะทำให้เห็นและได้ความรู้ว่าอ๋อถ้าสมมติว่าต้นใหญ่ก็จะมีหนามเยอะ หนามจะแข็งนะคะความกว้างของลำต้นก็จะมากขึ้นเพราะได้ดูดอาหารดูดปุ๋ยดูดน้ำนะคะได้รับแสงแดดมากขึ้นก็จะต้นโตนะคะ เดี๋ยวในช็อตต่อไปนะคะหรือในวิดีโอต่อไปจะทำการเอาปูน แดงนะคะมาใส่ตรงนี้แก้อักเสบจะทันหรือเปล่านะคะเพราะตอนนี้รู้สึกแค่จับนิดเดียวหนามก็ไปแล้วนะคะติดแล้วนะคะหลุดอย่างนี้แล้วเหมือนจะเน่าแล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะหน้าฝนด้วยก็ไม่รู้นะคะไม่รู้ปูนแดงจะทันหรือเปล่านะคะ คงจะขึ้นราด้วยนะคะเน่าด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ